พยากรณ์อากาศประจำมื้อวันที่ 10 เดือนสิงหาคม ปี 2564 ครับ แผนที่อากาศเวลาตี 1มื้อนี้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลน้ำมัน ประเทศไทย และอ่าวไทย โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบน เหตุให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของประเทศไทย มีฝนเพิ่มหลายขึ้นในระยะนี้ครับ พยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างวันที่ 10 เดือนสิงหาคม ปี 2564 ตั้งแต่เวลา 6 โมงเช้ามื้อนี้ฮอดเวลา 6 โมงเช้ามื้ออื่น มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนหลายบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญ มุกดาหาร ยโสธร ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25 ฮอด 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 ฮอด 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ฮอด 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้จาก Facebook YouTube Twitter สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน